มืดมาอีกแล้วพี่น้องครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองงิ้วครับ แวะมาหายายนางครับ มาเล่นนำเพิ่น เอาเบี้ยหอมแบ่งนะครับ ซึ่งได้พันธุ์มาจากยายพันธุ์บ้านม่วง มาให้ลาวปลูกนะครับ มาเฮียนบ่พ้อ แต่ว่าถามลูกสาวเพิ่นแล้วนะครับ เพิ่นว่ายายมาปั้นข้าวอยู่บ้านลุงศักดิ์ บ้านยายไหม ปั้นข้าวเสี่ยงครับพี่น้อง เพิ่นนึกว่าฝนสิบ่ตก แต่ว่าตอนนี้ ปั้นใหม่ๆ ซ้ำครับ จั่งใดก็อย่าตกใส่ข้าวแต๋นน้ำแตงโมเพิ่นเด้อฝนเอ้ย พุ้นเสียงเว้าอ้อมๆ อยู่พุ้น <laughs> บ้านลุงศักดิ์ บ้านยายไหมครับ โอ้ย อันแม่ไหม เจ้าว่าฟังข่าว ฟังข่าวบ่หือ โอ้ เขาไม่ได้มาแล้ว เออ
โอ้ ว่าซั่น
บัดที่นี่ปั้นแล้วพอดี
เออ ยังมุ่น
โอ้ ยังอีก ไอ้ซ้ำหนึ่งสี่เส้าหนึ่งแล้ว
แล้ว
พี่น้องครับ มื้อนี้กำหนดแท้ๆ กะว่าสิปั้นหลายตันอยู่ แต่ว่าบัดที่ฝนมันกะบ่เป็นใจ
ไปเฮ็ดทำนี่
แต่ว่ามันกะเดี๋ยวแดดเดี๋ยวนั่นหรอกวะ กะ
เอา เออ เพิ่นเฮ็ดดิ
มันทันตกไปไง ทันตกไปบ้านหนองงิ้ว
เจ้าหนึ่งเนี่ย
เพราะมันห่างจากบ้านยาง 300 กิโลพุ้นเด้
เออ ฮะ ตกมื้อเช้าตี 4 เจ้าของเมียบ่
เออ ผมบ่ฮู้เมียดอก ฮู้แต่ว่าตื่นยามเช้ามาน้ำหงที่นอนหมด
เออ
ยาย
ฮะ
ไปไอ้พ่อนั่นพอดี พ่อไอ้นง ไอ้บัดที่นี่ว่ามันย้ายอยู่หั่น พี่น้องครับ บัดที่นี่ยายสิปั้นผู้เดียว มื้อนี้มีลูกทีมผู้เดียว ปั้นผู้เดียวก็พอมั้ง
ผมมือกับมีผู้เดียวยายแยงยายบ่มา
เออ เพราะ เออ บ่มาโดนแล้ว
ยายแยงข้าเลี้ยงหลาน
ใส่น้ำหน่อย
เออ เออ
หน่อยบ่
โอ้ยจ้ะ
ว่ามันยายอันนั้นเฮ็ดผืออยู่หั่นหั่นเด้ ถามไอ้น้องมันว่ายายไปบ้านยายไหมพะนะว่าไปปั้นข้าวป๊าดบ่อยู่บ่เซาหลีตัวนี้
เจ้ามาเขากำลังเฮ็ดหยังอยู่
ก็เลยพอดีผมมันเอาเบี้ยเอาต้นนั่นหอมแบง เอาหัวมันมานำยายพันธุ์
ว่า
ยายเนื้อเพิ่นมาปลูกไว้ บัดนี้ก็เลยถอนออกมา มาให้ยายปัก ปักไว้ถ่า เดี๋ยวใส่ป่นใส่แจ่ว กับตะลิงปิง มันอยากได้ไปเอาเด้อตะลิงปิงอะ
หอมหยัง
หอมแบง หอมแบง หอมแบง
เอามื้อนี้ยายเนี่ยอยู่ไสนี่
ฮะ มันก็กลับมาแล้ว
เฮ็ดขนมหมกวะ
เฮ็ดหยัง ขนมหมกบ่เฮ็ดอะยาย
ขนมสิใส่บาตรมื้ออื่น
เออ บ่ได้เฮ็ด บ่ได้เฮ็ด
ดินเพิ่นเดิน
เออ บุญประดับดินบ่
จ้า จะบ่รู้ยายไหมตัดตองไปนะ
เออ ผ่านมาเห็นยายวีอยู่
เห็นแล้ว
เออ เห็นยายวีอยู่ ยายวีว่ามากินข้าวต้มเด้อ เอายาย ขอบคุณหลายๆ นะ เอา
ยายสิเฮ็ดขนมหมกแต่ว่า
เออ
น้องป้าข้าวไว้แม่นะเด้อ เขาว่าแม่ เออ แม่ยามใดก็
บักพร้าวคือหน่วยอ่อนล่ะ เห็นกองอยู่หั่น มีแต่หน่วยอ่อน
ได้เลย
มันตายแล้วบ่
โอ้ย มีแต่อ่อน
เออ
มันเฮ็ดบ่ได้แล้ว
เออ
อ่อนหลายก็ได้
เออ
เปียกผงก็บ่ถึงกับผงดอก
นี่ค่ะมาแล้ว
ใส่ขนมหมกไหม
ครับพี่น้องครับ นี่คือการปั้นข้าวแตนน้ำแตงโมครับ
ผู้ใดมา
ปกติแล้วนี่ก็คือว่า
จานคม
เออ เดี๋ยวตัวนี้
เดี๋ยว
อันเฮ็ดอันนี้ก็คือเฮ็ดใช้เวลาโดนอยู่เนี่ยนะ เอาท่อนี่เฮ็ด
เพื่อสิได้แผ่นละบาท เดี๋ยว เมื่อวานกูว่ามาถ่ายคลิปได้
เป็นหยังไปใส่อะไรยาย
เอาแต่ปลาผู้เดียว
ฮะ
นี่มองหันละ
ได้บ่
ได้อยู่
ปลา
ไปผู้เดียวแม่
ปลา นี่หยังก่อน
โอ้ย เดี๋ยวนี้น้ำเต็มหมดแล้วดิ
โอ้ย จะไปผู้เดียวเลยยายเอ้ย
มันสิไหล
หัวสักกระเทียมลงหั่น
ใช่ เอาไว้จะไปผู้เดียว
หัวสักกระเทียมลงหั่นบ่เป็นท่าเด้
อันนั้นดอกแคมีบ่อยู่น่ะ
ดอกแคมันนั่น มันนั่น บ่ได้เบิ่งจักเทื่อ บ่ได้เบิ่งเทื่อ มันบ่เกิดบ่ยามนี่ มันสิมันฝนอันนั้น
ถามเราผู้ใดอยู่ไหน
ก็สิคิดพ้อซั่นตั๊ว
เออ เอาพี่น้องครับ
โอ้ย เขาอยู่พี่
เออ สิเว้าให้ฟัง
เขาอยู่พี่ จอดรถไว้
คลิปยายเมื่อวานไปย่างคือหยังอยู่ผู้เดียว
ยาย มองด้านบ่
นั่นล่ะ
อย่าไปผู้เดียวเด้อ อย่าไปผู้เดียว
เดี๋ยวหาไผก็บ่มีเสียงไอ้
เออ อย่าไปผู้เดียว
บาดนี้เลยว่า เห็นถุงปุ๋ยบ่นี่
เออ
เขาปลูกไว้ต้นแคนบ่
เออ
องลงอยู่หั่น
เออ
โอ้ย พาขึ้นมาดิจ้าไหน กูบ่กินแล้วปลา
เออ
หาจักขาหันโถมมาแขนนี่วะนะ
เออ เออ
ยังอยู่หั่นอยู่ถุงเดียวนี่
เออ เออ เออ
จักถุงนี่หยังเขา
ลูกมือมาซอยแล้ว ไอ้น้องมาซอยแล้ว
มาซอยก็เครียดให้เยอะนะ
เครียดสิ
เครียดปัดนี่ค่อยมา
โอ้ ก็ซอยโกกอยู่แหม
ใส่โกกเลยยาย
ซอยโกกต้อยมะพร้าวแหม
บ่ไปแล้ว แล้วค่อยมานะ
กินเมื่อสามลูกพุ่นน่ะมะพร้าว
เออ ลองเบิ่ง
กิน
ได้ ได้บ่ยายว่าที่นี่ปลา
ได้พอได้กินอยู่ ก็ถือตัว
เออ
มันมีหมู่
เออ
ข่อยว่าลืมค่ะ ค่ะ ข่อยว่า
ว่า
จังได๋กล้าไปผู้เดียววะที่นี่
นี่ว่ามันไปนี่แล้ว
บ่แม่นได้ไปผู้เดียว มันบ่หยังดอก
ฝืนไป
มันก็บ่ได้อันตรายหยังดอก ย้านหัวสักกระเทียมตกน้ำ มันบ่มีคนเอาทันเด้
บอกบ่ฟังดอก
มันไหลหึมหึมอยู่
ยายนางเป็นคนบอกบ่ฟัง <laughs> พี่น้อง แม่ไหมเพิ่นว่ายายนางเป็นคนบอกบ่ฟังครับ มันไหลแฮงยาย
ไหลแฮงเอาว่ะ
ตกลงหั่น โอ้ย เอาบ่ทันเลยยายเอ้ย
ตายแล้ว
บ่ฟังความไผ แบบเมียเมียแม่ เออ เริ่มแล้วก็ไปคือเก่า
เออ ไปคือเก่า บอกบ่ฟัง ลูกห้ามแล้วก็คือเก่า
ไผห้ามแล้วก็บ่ฟัง
<laughs> ปฏินี่ <laughs> มื้ออื่นสิไปบ่ล่ะที่นี่
บ่ไปแล้ว
เออ
ไหล
เออ
บอกบ่มีฟัง ข่อยละว่าข่อยเป็นเจ้านี่ข่อยบ่ไปไส ข่อยอยู่
เออ แม่น ลูกเต้ากะเอาเงินเอาทองให้อยู่เนาะ บ่อยู่บ่เซา
อันว่าข่อย
บ่มีสิกินข่อยก็บ่กิน
เออ ยาย
ถ้าข่อยอยู่ป่านนี้ได้ 70 นี่ข่อย
มันมี
70 เถอะ
ถ้าเกิดว่าเขาจ้างยายอยู่บ้านบ่ให้ไปไสมาไสเดือนหนึ่งสิเอาเท่าไหร่
เอาเป็นหมื่น
หมื่น
หมื่นเงิน อยู่
อยู่เดือนหนึ่งวะ ผมบ่เชื่อดอก <laughs> พี่น้องครับ นี่แหละครับ ผู้เฒ่าเพิ่นเป็นจั่งซี้ครับ บอกได้ก็คือเก่า แม่นว่าจ้างเดือนละหมื่นให้อยู่บ้านซื่อเดือนหนึ่งก็ออกไปคือเก่าครับ
เอา คันยายไหม
ผู้แนมบ่สนาแนมเด้
เดี๋ยว
ซ้ำแนมเด็กน้อยเด้ แม่นบ่ เออ มันเป็นซั่นเด้
คันยายไหมบ่โทรมาปั่นเขาบ่ยายไปฮอดหน้าแล้ว
เออ
แท้แล้ว
เห็ดเกิดได้บ่ล่ะยาย
เกิดก็พอได้กินอยู่ เห็ดกะโลนแล้ว
ครับ
ยามนี้มันบ่ค่อยมีดอก ก็แค่
ครับพี่น้องครับ สรุปแล้วก็ความจริงก็เปิดเผยแล้วล่ะว่าบอกได้แล้วก็บ่ฟังยายครับ บ่ฟังครับ บอกว่าจะให้ไปก็ไปคือเก่า มิฉะนั้นก็ไปก็ให้หาหมู่หาพวก หรือว่าคันมัน แต่ว่าหม่องน้ำหม่องยายยกมันเสียวอีหลี ขนาดผมเป็นผู้ชายยังเสียวเนาะ
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว ผมไปทีนึงแล้วครับ โอ้ย โอ้ย โทรศัพท์
เหลียวหาคนบ่มีมาจักคนเลย
เออ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เงียบ
พี่น้องครับ คลิปนี้เสียไว้ส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวสิ สิหาเงินมาจ้างยายนางอยู่บ้านกัน
ไปหามาจ้างเลย
มันเสียวอีหลีหม่องหั่น หม่องที่ว่าขนาด เอาแม่ไหม ขนาดข่อยย่างไอ้ข้ามสะพานข่อยยังเสียว ย่างไต่ซื่อๆ เนี่ยเอา แต่ว่ายายบ่ย้านแล้ว ยายเป็นนักว่ายน้ำอันดับหนึ่งเนาะ
ไปบ่เป็นดอก ไปผู้เดียวบ่
ลองตกลงยาย บ่ตายโลด
ยาย ยาย ว่ายน้ำบ่เป็น เป็นหยังคือสิกล้าไปยกใกล้
จัก
หม่องเสียว
เทิงแบกขาดุง เทิงโฮม ความดันเมื่อวานนี่ อุ้ย หาเจ็บกระตุก
เอาพี่น้องครับ พี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้อยู่เด้อครับเด้อ คอมเมนต์เข้ามาบอกยายนางแหน่ว่ายาย อย่าไป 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 มันเสียว น้ำมันล้น น้ำมันล้น หาสึนามิบ้านหนองงิ้วมาเฮ็ดจังได๋
นั่นล่ะ อยู่ผู้เดียวละ
เออ
อดบ่ได้ก็หนีตะวัน อยู่ผู้เดียวเลยย้านบาด
เออ
คันบ่เห็นถุงปุ๋ยก็บ่ย้าน เห็นถุงปุ๋ยย้าน
เห็นถุงปุ๋ยลอยมา
บ่ลอย ผูกไว้หั่นเลยเดียวนี่
เออ
แขวนไว้ กกแขนบ่
เออ เออ
ข่อยว่ามัน
เป็นหยังคือย่าน คือย่านว่า
เขาฆ่า
โอ้ ย่านเขา โอ้โห เห็นถุงปุ๋ยแล้วย่านเลยกลับมา
บาดนี้ลูกไผ่ไปอยู่ยามบ่ายกับลูกชายน่ะ
เออ
เลยว่า เอ้า เออ ถุงหยังอยู่นี่ เอากับลูก
เออ เออ
โอ้ย กูกินบ่ลงดอก ปลาให้เจ้าก็หาหั่นศพมาไว้นี่
สรุปแล้วกลับบ้านย้อนไปเห็นถุงปุ๋ยเขาแขวนไว้ ว่ามันเขาฆ่าหั่นศพเลยฟ้าวกลับมา คันบ่เห็นถุงปุ๋ยแม่นบ่มาเป็น
บ่มา
<laughs> พี่น้องครับ คลิปเดียวไว้ส่ำนี้ละ พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกัน อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน ความเจ็บอย่าสิได้ ความไข้อย่าสิมีครับ มื้ออื่นก็คือสิได้ทอดครับ ผู้ใดสิสั่งจองก็มาจองเด้อครับเด้อ
มาบอก
ข้าวแตนน้ำแตงโม ไปแล้วยาย บ๊ายบายยาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
จ้า บ๊ายบาย
เอา เอา เอา
ถุงอันเขาเฮ็ดอ้อย